นางเอกดัง เผยสเปค ชอบคนโตกว่าอายุ 50 ก็ไม่ติด เพราะเหตุนี้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังมากฝีมือ อย่างเบสรักวนีคำสิงห์งานปัง งานแน่น แต่สำหรับเรื่องหัวใจ เธอเพิ่งโสด ท่ามกลางกำลังใจที่ส่งให้เธอล้นหลาม ล่าสุดเธอเปิดใจผ่านรายการ ชาใจแชร์ริ่ง เปิดเผยถึงสเปคหนุ่มที่บอกว่าสเปคหนุ่มที่อยากมีอนาคตด้วย หนูเป็นคนชัดเจนมากๆนะ มีสเปคตั้งแต่เด็กๆ และทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ก็คือชอบคนที่โตกว่า ถามว่า 50 เอาจริงนะ หนูไม่ติด แต่คนอาจจะมองว่าคบกับคนแก่ เธอต้องอยากได้สมบัติเขาหรือเปล่า ชาวเน็ตต้องถามงี้ แต่ในความจริงถ้าโตกว่าแล้วคุยรู้เรื่องอะไรได้เลย คือหนูเป็นผู้นำครอบครัว คนนั้นก็ต้องเป็นผู้นำกว่าหนู ต้องดูแลเราและลูกได้ บริหารครอบครัวเราและเขาได้เลย ถ้าโตกว่าเราไม่กี่ปี แต่ความคิดที่โตอาจได้การวางแผนอนาคตเลย จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ